สวัสดี
สวัสดีครับ เพื่อนๆ ครับผม สวัสดีงามๆ ครับ มื้อนี้เวลากะ มื้อนี้เป็นมื้อสิเกี่ยวข้าว ว่ารถเกี่ยวข้าวสิมาช่วงบ่าย เพิ่นว่าก็เลยซื้อเนื้อมาจุกินถ่ารถเกี่ยวข้าว นี่ครับเพื่อนๆ มาเด้อครับเด้อ แม่บ้านซอยไว้ให้แล้วครับนี่ ไอ้รัดตอนกะนี่ลูกชายครับ
ครับ สวัสดีครับ ครับผม
ผมก็ลืมแนะนำตัว ผมกะ
เนื้อ
บ่าวหน้าโน่นครับ
มื้อนี้บ่าวหน้าแม่นครับมื้อนี้
บ่าวหน้าแม่นก็มี
มา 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 <laughs> นี่ครับ
ครับ
มา มา มา
แล้วก็อีกผู้หนึ่งครับ
โอ้ย มาทัน
ลุงครับ พอดี ลุงมาพอดี
โอ้ย มาทันพอดี มาทันพอดีโอ้ย
ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ
มาทันพอดี
มาเลยครับ
มา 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 ลุงมา
สวัสดีครับ
มาครับเพื่อนๆ
ทั้ง สปป. ลาวครับ มากินนำกันนะครับเด้อ
กินจุเนื้อครับมื้อนี้
โอ้ย เป็นแต่แซ่บแฮงสินี่
สาวไทย สาวเหนือ
โอ้ย
สาวอีสานใต้ก็มานำกันเด้อครับบัด
โอ้ย ขมแบบอันเบาเรื่องเลยตัวนี้
โอ้ย นี่ครับ
โอ้ย เอาแนวพาลง แนวพาลง
แนวพาลงบัด
ขาดบ่ได้ครับเพื่อนๆ แนวรอง แนวรอง ครับ แนวรอง นะครับ
มา มา มาครับ หอมก็มีครับ หอม
เออ สุดยอด สุดยอด
เผ็ดๆ เปรี้ยวๆ หอม
ๆ มาไหมลุง หยิบไป หยิบไป
หอม หอมย่างซุ่มหน่อยว่าหั่นติ ยังว่าไง
นี่ครับ หอม
มาครับ มา
หอมเปรย์ก็มี หอมเหนือ หอมสาน หอมใต้
ก็มี แนวแก้คาว
แนว
มา มา มาครับ
มันเป็นแต่อันนี้จะได้นี่
<laughs>
อันนี้เฮ็ดจังได๋เดี๋ยวนี้ นี่ นี่ โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เอาลูก เอาลูก
ต้องพันผักเลยนี่ พันผักนี่ หอมก็ปุ่มใส่นี่ ยำใส่เลยว่ามันใส่ขามรสน่ะ
อุ้ย เผ็ดเผ็ด
ครับ
โอ้ย คือจนมือสั่นเลยเนาะ เนาะ โอ้ย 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 โอ้ย
มา มาครับ
มันสั่นแก้วได้เนาะ เนาะ โอ้ย
มันบ่ได้แก้เด้ มันต้องถอนแล้วก่อน
สุดยอดเลยครับ โอ้ย
เนื้อมันยังดิ้นๆ อยู่ครับนี่
2 นาที
ตับครับ ตับ ตับ ตับหวานครับ
สุดยอดครับ สุดยอด
นี่ก็น้ำจิ้มครับ เอ้ย
สุดยอดครับ
ขมแปะเกือบตายครับนี่
มาครับ มา ครับ
หลง หลงค่ะ
เอาเขาบ่ เขาบ่ลุง
โอ้ย เขาอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง กินตัวนี้ก่อน
เอาบ่ต้อง โอ้ย จังอยู่ดีเองวะ
โอ้ย จะมาปวดแท้
แซ่บแซ่บครับเพื่อน
ๆ มา มาครับ
เพื่อนๆ น่ะยังกินมาเด้อ มาเด้อ
โอ้ย
นี่
เผ็ดๆ ครับนี่ อากาศอันฮ้อนๆ จักหน่อยเนาะมื้อนี้ครับ
นุ่มบ่ แนวลองหยอก
ลองไป ลองไปลองมาอีตัวนี่แนวลองมันเป็นนำแนวลองบ่เนาะพี่น้อง มันเป็นจังได๋หน่อยเนาะ โอ้
เป็นจังได๋
คือเพลง ดีบ่ เพลงมนต์แคนน่ะ ลองนั่นน่ะ
ปวดแห้ง ว่ามันเรือเขาทาแห้ง
ลองไปลองมา มาแล้วครับเด้อ ชวนแต่พี่น้องเรามากินจุ
พี่น้องเห็นบ่ล่ะ เห็นอยู่เนาะ ตับหวาน
ตับหวานเด้อมื้อนี้
พี่น้อง คุณลุง คุณป้า คุณตา
โอ้ คุณยาย
ลูก
มากินถ่ารถเกี่ยวข้าวครับ มื้อนี้เกี่ยวข้าว หน้าเกี่ยวข้าว คันรถเกี่ยวข้าวบ่มาก็พากันกินข้าวกันนี่แหละครับ
ก็มีเวลามาเอิ้นพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อครับเด้อนี่ มีเวลาเอิ้นพี่น้องกินข้าว ข้าวเที่ยงข้าวบ่ายเด้อบัด มาครับ
ไป
อ้าว ก็แค่นี้เนาะครับเนาะ ก็ผ่านมาหลายนาทีแล้ว ก็ขอขอบคุณพี่น้องหลายๆ เลยครับเด้อ
ขอขอบคุณนะครับเด้อที่เข้ามารับชมคลิปของผมจนอันจบนะครับผม
อย่าลืมกดแชร์ กดติดตาม โอ้ กดไลค์ กดแชร์
ฝากกดไลค์ กดติดตาม
กดซับสไครบ์เด้อครับ
ขอบคุณหลายๆ ครับ
บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับ ครับ
ครับ สวัสดีครับ